ตอนที่ 2ของนิยายเรื่อง กำราบรัก ไปฟังกันต่อค่ะ ผมมีธุระกับคุณนี แล้วถ้าหากไม่สั่งให้ตัวเองมา จะต้องรอให้ใครสั่งล่ะครับ ชายหนุ่มถามเรียบๆ ร่างสูงผึ่งผายในชุดกางเกงธรรมดาสีกากีกับเสื้อยืดสีขาวสะอาด ก็ทำให้เขาดูผิดตาทั้งๆที่เสื้อและกางเกง ไม่ได้มียี่ห้อแพงหรูหราอย่างใด อีกอย่างผมอยากจะบอกคุณนีว่า คุณเป็นนาย ผมเป็นลูกจ้าง แต่เราก็ยังเป็นคนเท่าเทียมกันไม่ใช่หรือ หญิงสาวหน้าร้อนเผาขึ้นมาทันที เมื่อเขาอบรม และมีท่าทีราวกับเขาเป็นญาติผู้ใหญ่ของหล่อนก็ไม่ปาน คุณอย่าคิดว่าแค่คุณมีเงินมากกว่าก็จะมีความเป็นคนเหนือกว่าคนอื่นสิ หยุดเดี๋ยวนี้นะ อุศนีตวาดแหวออกมาทันที หล่อนลุกขึ้นยืนชี้หน้าเขาด้วยความโกรธ นายไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนฉัน เปล่าเลยคุณ ผมไม่ได้สั่งสอน เพียงแต่เตือนสติคุณเท่านั้น นายไม่ต้องมาตีเสมอฉัน หล่อนโพล่งออกมาทันที ตีเสมองั้นเหรอครับ เขายิ้มพราวในดวงตา เวลาที่เขายิ้มดูหน้าตาที่ค่อนข้างดุด้วยหนวดเคราสว่างไสวขึ้น แล้วนั่นทำให้หญิงสาวรู้สึกคุ้นตาว่าเคยเห็นหน้าอย่างนี้ที่ไหนมาก่อน แต่หล่อนโกรธเกินกว่าจะนึกทบทวนอะไร นี่คุณยังคิดว่าตัวเองวิเศษ หรือเหนือกว่าคนอื่นอีกหรือครับ คุณน่าจะทำความเข้าใจเสียใหม่แล้วว่า สมัยนี้น่ะไม่มีทาสเหมือนสมัยก่อน ที่นายจะได้เป็นเจ้าชีวิตของบ่าวซึ่งชี้เป็นชี้ตาย หรือจะสั่งเฆี่ยนตีก็ได้ เดี๋ยวนี้เราทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันแล้วนะคุณ เขาบอกนุ่มนวลหนักแน่น ท่าทีของเขายิ่งทำให้หญิงสาวรู้สึกว่า เขาต้องไม่ใช่หลานชายลุงโชคแน่ นายเป็นใครกันแน่นะนายพฤกษ์ หญิงสาวถามขึ้นตามความคิด ฉันว่านายจะมีความคิดความอ่านฉลาดเกินคนสวนไปหน่อยแล้ว ก็เพราะคุณมัวแต่คิดว่าตัวเองวิเศษกว่ามนุษย์คนอื่นนะสิ เขาว่าให้ทันที คนสวนอย่างผมด้อยกว่าคุณตรงไหนล่ะ มีมือมีเท้า ความคิดความอ่านเท่าๆกับคุณนั่นแหละ ที่มีน้อยกว่าก็แค่เงินทองวัตถุนี้เท่านั้น หญิงสาวอึ้งไปทันที นี่จ๋า เสียงของสุนิสาดังมาก่อนตัว ดังนั้นการสนทนาทั้งสองจึงมีอันยุติลงอย่างช่วยไม่ได้ อุศนีปรับสีหน้าให้เป็นปกติ อ้อ นายพฤกษ์ สุนิสาทักขึ้น อยู่ที่นี่เองเหรอจ๊ะ เห็นบนตึกบ่นหาแน่ ขอบคุณครับ ผมจะขึ้นไปเดี๋ยวนี้ กับสุนิสาเขาบอกอย่างสุภาพ ทำให้อุศนีมองเขาด้วยความรู้สึกหมั่นไส้ หันมาหาเพื่อนทันทีอย่างสงสัย ไปรู้จักชื่อแซ่คนสวนได้ยังไงกันสา ก็คนบนตึกบอก ป้าแช่ม ลุงโชค ทำไมหรือจ๊ะ ต้องใช้สมองขบคิดด้วยหรือกับการที่เราจะรู้จักคนที่อยู่ร่วมอาณาเขตเดียวกัน แต่เขาเป็นลูกจ้าง อุศนีโพล่งออกมาอย่างถือตัว ความจริงกับคนเก่าแก่อื่นๆ หล่อนก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ว่าจะต้องระมัดระวังหรือแบ่งชนชั้นวรรณะอะไรเลย แต่กับนายพฤกษ์ไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่ทำให้หล่อนรู้สึกแบบนี้ โถเอ้ย นี่ ลูกจ้างก็เป็นแค่อาชีพหนึ่งเท่านั้น อาชีพลูกจ้างทำให้เขาต้องเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านของเรา ก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะทำให้เขาแตกต่างจากเราเลยนี่ สุนิสาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี และไม่มีความรู้สึกแบบอุศนี เพราะเธอเติบโตขึ้นมาจากครอบครัวของชนชั้นกลางที่อบอุ่น และสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาจนมีฐานะ คนบางคนน่ะ หากสนิทสนมด้วย ก็มักจะได้ใจ ไม่รู้ว่าควรจะวางตัวแบบไหน เราไม่ใช่อย่างสาที่จะมีใครๆปกป้อง แต่เราต้องดูแลตัวเองนะ จะให้เราตีสนิทกับคนทุกคนแบบเธอคงไม่ได้ มันก็จริงนะนี แต่ไม่เห็นว่าเธอจะต้องมองเขาในแง่ร้ายเกินไปนี่นา ลุงโชคกับป้าแช่มล้วนแล้วแต่น่ารักนิสัยดี แล้วลูกหลานเขาจะแหกคอกไปได้ยังไง ถมไปที่คนบางคนจะแตกต่างจากพ่อแม่ อุศนียังคงแย้งต่อ ที่เรียกว่าผ่าเหลาผ่ากอหรือไง ใช่ เพราะอย่างนี้เราถึงไม่อยากให้สาไปสนิทสนมกับนายพฤกษ์ เราว่าเขาก็ดีนะ ดีมาก ผิดจากคนทำงานแบบนี้ สุนิสาบอกจริงจัง เขาคงไม่ใช่เจ้าชายปลอมตัวมาหรอกจ้ะ อุศนีพูดด้วยน้ำเสียงประชดประชัน มันก็ไม่แน่หรอกนะ คนเราบางทีอาจจะเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองก็ได้นี่ สุนิสาแกล้งพูดเย้าก่อนจะหันไปสนใจเรื่องอื่น ทำให้อุศนีหันไปสนใจเรื่องอื่นไปด้วย อย่างน้อยมันก็ทำให้เธอสลัดความรู้สึกที่มีนายพฤกษ์ออกไปชั่วขณะหนึ่ง เมื่อมีเพื่อนฝูงทยอยกันมา งานเลี้ยงเล็กๆ เริ่มต้นขึ้น และสนุกสนานครื้นเครงไม่น้อย นายพฤกษ์ไม่ได้มาให้เห็นหน้าอีกเลย จนกระทั่งเพื่อนๆของอุศนีกลับไปหมดแล้ว เขาจึงเข้ามาช่วยเก็บของที่โต๊ะในสวน อุศนีเองก็ขึ้นตึกไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนอน เข้านอน แต่แล้วก็นอนไม่หลับ หญิงสาวก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไม หล่อนจึงไม่รู้สึกง่วงเลยสักนิด ทั้งๆที่เวลาใกล้สองยามแล้ว เธอจึงเดินออกมาที่หน้าต่าง พบว่าคืนนี้เดือนสว่างไสวยังคงกระจ่างฟ้า อุศนีลงมาข้างล่างเมื่อรู้สึกว่าการได้ออกไปเดินในสวนท่ามกลางแสงจันทร์คงให้เธอรู้สึกปลอดโปร่งใจมากขึ้น ข้างล่างมีไฟเปิดไว้บ้างเป็นบางดวง และในสวนจึงไม่จำเป็นต้องใช้ไฟ หญิงสาวเดินออกมาเรื่อยๆ อย่างคุ้นเคยทางที่ปูแผ่นอิฐเอาไว้เรียบร้อยท่ามกลางสวนสวย แต่แล้วหญิงสาวก็ต้องชะงักเมื่อพบว่ามีร่างสูงของใครคนหนึ่งยืนอยู่ก่อนแล้ว และจำได้ทันทีว่าเป็นใคร คนสวนมายืนชมแสงจันทร์กลางดึกเช่นเดียวกับเธออย่างนั้นหรือ คุณนีคงนอนไม่หลับกระมังครับ เป็นคำทักทายที่ทำให้อุศนีคอแข็ง ฉันจะนอนหลับหรือไม่หลับ มันก็ไม่ใช่เรื่องของนาย คำตอบที่ตอบโต้บอกความถือตัว อย่างนั้นหรือครับ แววตาคมกล้าของเขา ราวกับมีรอยยิ้มวาบอยู่ด้วยกระนั้น และมันสว่างไสวท่ามกลางแสงจันทร์ แปลกที่อุศนีไม่ชอบที่จะมองสบตากับนายพฤกษ์เลย เพราะทำให้รู้สึกได้ทุกทีว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ธรรมดา อีกอย่างหนึ่งคงไม่มีใครบอกนายกระมังว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่ใครจะมาเดินเล่นเย็นใจได้ คุณนีคงหมายความว่าที่นี่เป็นที่เฉพาะสำหรับเจ้านายอย่างคุณนีกระมัง ฉลาดเหมือนกันนี่ ผมว่านะ ผมมีหน้าที่ที่จะเข้ามาเดินที่นี่ทีเดียวล่ะ เขากล่าวอย่างหนักแน่น ทำให้หญิงสาวหันขวับมาทันที ท่ามกลางแสงจันทร์เจิดจ้าทำให้หญิงสาวเห็นใบหน้าที่แสดงความมั่นใจของเขาได้ดี คุณคงไม่เถียงหรอกนะครับ ว่าผมมีหน้าที่ดูแลรักษาที่นี่ ความสำคัญของผมน่ะ คงไม่น้อยนักกับการเข้ามาเดินดูสวนบ้าง คงไม่ทำให้ที่นี่เสียศักดิ์ศรีหรือด้อยค่าลงไปหรอกนะ เพราะถ้าอย่างนั้นคุณก็คงต้องลงมือทำสวนเอง นายพฤกษ์มันจะมากไปแล้วนะ หญิงสาวพูดออกมาด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด มากไป หมายถึงอะไรล่ะครับ เขาถามหน้าตาเฉย หรือว่าผมพูดมากไป แต่ว่าผมก็พูดเพื่อให้คุณเข้าใจว่ามันควรจะเป็นอย่างไรเท่านั้นเองนี่นา นายไม่มีสิทธิ์จะมาต่อล้อต่อเถียงกับฉัน งั้นหรือครับ เขาสวนกลับไม่สะทกสะท้าน เขาทำให้อุศนีโกรธจนพูดไม่ออก แต่ก็ตวาดออกมาเมื่อได้สติ ฉันอยากจะรู้นักนะว่านายเป็นใครกันแน่ เป็นหลานชายของลุงโชคกับป้าแช่มจริงหรือเปล่า อ้าว ถ้าไม่ใช่แล้วผมจะเป็นใครมาจากไหนล่ะครับ เขายั่ว ถ้าหากใช่ลุงโชคกับป้าแช่มก็น่าจะสั่งสอนให้นายรู้เอาไว้บ้างว่าอะไรควรไม่ควรยังไง จะว่าสอนก็ได้นะ แต่ผมไม่จำเองกระมังครับ เพราะพอดีผมมันคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดความอ่าน แล้วก็ถือว่าคนเราทุกคนมีความเป็นคนเท่ากัน ลูกจ้างไม่ได้เป็นคนน้อยไปกว่านายจ้างเลย คำพูดของเขาหนักแน่นจนทำให้หญิงสาวอึ้งไป เมื่อคุณพูดจาอะไรไม่ถูก ผมก็มีสิทธิ์ที่จะแย้งไม่ใช่หรือครับ ผมไม่ใช่พวกรุ่นเก่าๆที่จะต้องคอยก้มหัวรับคำดูด่าว่ากล่าวราวกับตนเองไม่ใช่คนเท่าเทียมกัน ก็เท่านั้นเอง หรือคุณไม่เห็นด้วย เขาย้อนถาม หยุดเดี๋ยวนี้นะ หญิงสาวบอกเสียงต่ำในลำคอ อ้าว ทำไมล่ะครับ นอกจากจะเห็นคนอื่นต่ำต้อยกว่า แล้วยังจะเผด็จการอีกหรือนี่ นายพฤกษ์ไม่มีท่าทีเกรงใจหญิงสาวสักนิด แม้เขาไม่ได้พูดจาหยาบคาย แต่คำพูดเหล่านั้นอย่างไรเล่าที่แสดงความไม่เกรงใจ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครและหล่อนเป็นใคร หรือว่าหล่อนจะเป็นคนที่มีความคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นจริงๆ ความคิดนี้วาบเข้ามาในใจ แต่เพียงแวบเดียวเท่านั้น ถ้าหากยังอยากทำงานที่นี่ก็ไปให้พ้นหน้าฉันได้แล้ว หล่อนเอ่ยปากไล่ทันที ผมก็จะไปเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เพราะกลัวว่าจะไม่ได้งานทำที่นี่หรอกนะครับ แต่เพราะดึกมากแล้ว และต้องการพักผ่อนมากกว่า เขาบอกหน้าตาเฉย ราตรีสวัสดิ์นะครับ คุณอุศนี และถ้าหากอยากจะไล่ผมออกแล้วก็ พรุ่งนี้ค่อยบอกใหม่อีกทีก็ได้ บ้า บ้าที่สุด หญิงสาวได้แต่ประกาศก้องออกมา แต่เสียงก็ไม่ได้ดังไปกว่าเสียงพึมพำคนเดียวเท่านั้นเอง นายกล้าดียังไงมาต่อปากต่อคำกับฉัน หากเขายังอยู่ตรงนี้อุศนีก็คงถามออกไปแล้ว และนายพฤกษ์ก็คงจะต้องตอบกลับมาอย่างไม่เกรงใจ ฉันจะไล่นายออกคอยดู หญิงสาวได้แต่บอกตัวเองอย่างหมายมั่น และเมื่อกลับมาเข้าห้องนอน หญิงสาวก็พบว่าตัวเองนอนไม่หลับอยู่นานทีเดียว แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะโกรธ หรือว่าเพราะคิดทบทวนคำพูดของนายพฤกษ์กันแน่ คำพูดที่จะว่าไปแล้วก็ไม่ผิดนักหรอก เพราะอุศนีถือว่าทุกคนที่อยู่กับหล่อนเป็นคนเก่าแก่ที่รักและเอ็นดูหล่อนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว บางครั้งหล่อนจะแสดงความเจ้าอารมณ์ก็ไม่มีใครถือสา เพราะนอกจากพวกเขาเป็นคนเก่าแก่ที่สำนึกถึงพระคุณของพ่อกับแม่ที่เคยมีต่อพวกเขาแล้ว ยังเอ็นดูรักใคร่หล่อนเหมือนลูกหลาน แล้วอย่างนี้อุศนีจะไล่นายพฤกษ์ออกไปได้หรือ ในเมื่อเขาเองก็เป็นหลานของลุงโชคคนเก่าแก่ นั่นคือความคิดท้ายที่หญิงสาวติดอยู่ในความคิดก่อนที่จะหลับไหลไปในที่สุด พฤกษ์เข้ามาทำสวนตอนเช้าเหมือนเคย เหมือนไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สักนิด อุศนีตื่นขึ้นมาตอนสายมองออกไปนอกหน้าต่าง ก็เห็นร่างสูงนั้นทำงานอยู่แล้ว ความรู้สึกแปลกๆวาบขึ้นมาทันที หญิงสาวหันกลับมา เมื่อรู้สึกว่าเขาจะเงยหน้าขึ้นมามองทางนี้เหมือนกัน บางทีอาจจะมองอย่างไม่ตั้งใจก็ได้ เพราะเขาไม่มีวันมองเห็นเข้ามาในห้องนี้ แต่แล้วเขาก็หันมามองหล่อนราวกับสายตาของหล่อนทำให้เขาหันกลับมา ทุกวันเมื่อตื่นนอนอุศนีก็จะมักมองเข้าไปในสวน แต่ทำไมวันนี้หล่อนต้องหลบด้วยเล่า บ้าจริง หญิงสาวสบถขึ้นมาอย่างไม่รู้ว่าว่าให้ใครกันแน่ เมื่อลงมาข้างล่างก็พบว่าป้าแช่มกับเด็กกำลังเตรียมอาหารเช้าอยู่ ป้าแช่มลุงโชคเป็นยังไงบ้าง อะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้ถามเรื่องนี้ออกมาเป็นประโยคแรก แย่หน่อยค่ะ ป้าแช่มบอกหน้าตาไม่สบายใจนัก คงทำงานไม่ได้อีกนาน หญิงสูงวัยบอกอย่างเกรงใจ คือหมอสั่งให้พักงานเด็ดขาดสัก2 เดือนค่ะ คงจะหยิบจับอะไรได้เหมือนเก่า เป็นมากอย่างนั้นทีเดียวหรือ หญิงสาวถามอย่างเป็นห่วง ใช่ค่ะ คนแก่นี่คะ เวลาเป็นอะไรขึ้นมา เป็นน้อยก็เหมือนเป็นมาก โรคนี้เขาเรียกว่าอัมพฤกษ์อัมพาตไงคะ หากไม่ระวังอาจจะต้องนอนหยอดข้าวต้มไปตลอดชีวิตก็ได้ อุศนีเงียบงันไป แล้วนี่ป้าแช่มพาไปหาหมอหรือเปล่า ไปค่ะ ก็ไปตามที่หมอนัด ต่อไปนี้หากจะไปหาหมอแล้วก็ให้นายพลึก หญิงสาวหยุดนิดนึงราวกับไม่อยากเอ่ยชื่อเขาออกมา ให้ขับรถพาไปก็ได้ แล้วมาเบิกค่ารักษาพยาบาลไปได้ ขอบพระคุณค่ะ คุณหนูนี ไม่เป็นไรหรอก เราอยู่ด้วยกันมายามดีใช้งาน ยามเจ็บไข้ก็ต้องรักษาสิ หญิงสาวบอกด้วยน้ำเสียงเต็มใจ คุณหนูนีช่างใจดีเหมือนคุณท่านทั้งสอง อีกฝ่ายบอกด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจจริงๆ แต่ก็มีคนหาว่าฉันทำตัวเป็นคนเหนือคน หญิงสาวเผลอออกมา หญิงสาวเผลอบอกออกมา ใครกันคะที่ว่าคุณหนูนีแบบนี้ ไม่มีอะไรหรอกป้า ฉันขอกาแฟเป็นอาหารเช้าก็ได้จ้ะ ทานเสร็จจะไปติดต่อเรื่องงานสักหน่อย คุณหนูนีจะทำงานเหรอคะ ป้าแช่มถามเบาๆ เมื่อยกอาหารเช้ามาวางให้ แน่นอน เรียนมาแทบตายไม่หางานทำได้ยังไง วิชาความรู้เปล่าประโยชน์หมดสิ ก็ดีค่ะ แต่ว่าคุณหนูต้องเลือกงานหน่อยนะคะ งานเดี๋ยวนี้บางทีแย่ออก เจ้านายบางคนร้ายกาจกับลูกน้อง บางทีมีพวกเสือสิงห์กระทิงแรดมากด้วย โธ่ป้าจ๋า สมัยนี้งานไม่มีมากพอจะให้เรานั่งเลือกหรอก ไอ้ที่จะถูกใจเราทุกอย่างน่ะมันหายาก บางทีมันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียบ้างล่ะ นี่ไม่ใช่ความคิดเด็กสาวสักหน่อย ป้าแช่มคิด ความจริงคุณหนูนีก็มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วสินะ ถ้าหากคุณหนูนีจะเลิกจ้างคนในบ้านก็ได้นะคะ จะได้ประหยัดรายจ่ายไปได้บ้าง ป้าแช่มเสนอ ทุกวันนี้ก็เหลือแต่ป้าแช่ม ลุงโชค แล้วก็เด็กแป้งอีกคนเท่านั้น ขืนเลิกจ้างอีก ป้าแช่มก็แย่สิจ๊ะ ทำงานบ้านทำอาหารไหนจะซักรีดอีก หญิงสาวบอกอย่างรู้ขั้นตอนในการทำงานบ้านเป็นอย่างดี ถ้างั้นก็ให้นาย เอ้ย เจ้าพฤกษ์มันทำงานแทนลุงโชคไปก่อนนะคะคุณหนู ป้าแช่มบอกขึ้น ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละนะ หญิงสาวบอกเสียงอ่อนและพยายามที่จะไม่คิดถึงเรื่องที่มีปากมีเสียงกับนายพฤกษ์เมื่อคืน ความจริงมีคนแนะนำให้ฉันขายบ้านหลังนี้เสีย แต่ฉันไม่คิดจะขายหรอกนะ จะต้องรักษามันเอาไว้ให้ดีที่สุดทีเดียว เพราะอย่างนี้ฉันจึงต้องออกหางานทำไงจ๊ะ จะมานั่งกินนอนกินเงินทองที่มีอยู่อย่างเดียวไม่ได้หรอก บ้านหลังนี้ถ้าจะขายก็คงได้เป็นสิบสิบล้านนะคะ คงได้หรอกมั้ง แต่ไม่มีวันที่ฉันจะขายบ้านนี้หรอก หญิงสาวบอกอย่างมั่นใจ ในเมื่อหล่อนได้รับมรดกจากพ่อแม่ก็จะรักษามันเอาไว้ให้ดีที่สุด ส่วนพี่ชายสองคนได้ที่ดินต่างจังหวัดและเงินทุนไปลงทุน ความจริงเงินฝากที่มีอยู่ก็คงพอจะมีดอกเบี้ยพอสำหรับใช้จ่ายอย่างประหยัดได้ หญิงสาวอยู่ได้โดยไม่ต้องทำงาน แต่ไม่มีทางหรอกที่เธอจะอยู่เฉยๆให้สมองมันว่าง เธอต้องทำให้ตัวเองมีประโยชน์ จบตอนที่ 2